เลขโควิด สิบเก้า วันนี้ลงมาต่ำกว่า แปดพัน นะครับ
ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบหก คนค่ะ
ขณะที่เสียชีวิตก็น้อยหน่อยนะฮะวันนี้
วันนี้ สิบสาม คนค่ะ
เราไปดูเวลาสิลำดับสิว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่มัน แปดพัน มาอยู่กี่วันแล้วเนี่ยสามวัน
ใช่ยี่สิบ
ใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเนี่ยสูงสุดในรอบเดือน
ค่ะ
แล้ววันนี้มันลดลงมาต่ำกว่า แปดพัน
ค่ะ
ตัวเลขเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะขณะที่คนเสียชีวิตก็อยู่ในระดับที่ไม่เกินยี่สิบรายมาต่อเนื่องใช่ไหมน้องไบรท์
ใช่ค่ะ ใช่ตั้งแต่หลังปีใหม่มา
นี่เป็นตัวเลข คืออัตราการเสียชีวิตเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมาย
ค่ะ
แต่อัตราการติดเชื้อมันชักจะแปลก อย่างที่บอกตอนปีใหม่เห็นไหมหลัก สามพัน
อืม
แล้วตอนนี้ประมาณสัก แปดพัน เจ็ดพัน อย่างที่ว่า เอ ที เค เราวันนี้เท่าไหร่
วันนี้สูงหน่อยนะคะ สองพัน กับเจ็ดสิบสี่ คนค่ะ ติดเชื้อเข้าข่าย
ก็ถือว่าสูง ขณะที่กทมที่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอเกียรติภูมิตั้งข้อสังเกตกทมเมื่อวานนี้เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เดี๋ยววันนี้ผมเข้ามาทำรายการยังไม่ได้ตรวจสอบตัวเลขเอง
นี่วันนี้มาแล้วค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ
ก็แปลว่ากทมเกินพันต่อเนื่องเลย
ใช่ สี่ วันติดกันแล้ว
ท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะ เป็นจุดสนใจจริงๆในวันเวลาที่เมื่อคืนนี้กรุงเทพมหานครก็ออกประกาศแล้วใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ผ่อนคลายมาตรการ
ร้านอาหารนั่งดื่มได้ถึงห้าทุ่มค่ะ
อ่านี่ ประกาศกทมก็เช่นเดียวกับอีกเจ็ดจังหวัดสีฟ้าเช่นเดียวกับกทม
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงอีกยี่สิบห้าจังหวัดสีเหลือง